Bose ออกหูฟังมาใหม่ มันคือรุ่นที่แบบเป็นคลิปหนีบหนีบตรงเนี้ย มันเป็นแบบ Open Ear เว้ย มันก็จะไม่ได้อุดเข้าไปในหู มาดูกันว่ามันเป็นไง Collab กับ LISA BLACKPINK เว้ย ไม่รู้ว่าราคาจะขึ้นเปล่า ใครที่ซื้ออันนี้มาเนี่ย มันจะได้สิทธิ์ไปลุ้นได้ Meet and Greet กับ LISA ด้วย ดูกล่องกัน เห็นไหม มีความแบบ Rockstar นี่ตรงนี้อย่างเท่ ไม่รู้เห็นไหมนะ เขียนว่า LISA อะไร something LISA Bose แกะตรงคำว่าน้อง LISA ออก แล้วก็สไลด์ อุ้ย ดูดี ดูดิ โอ้โห วิงวิง นี่คืออะไร ลายเซ็นน้องเป็นงี้หรอ ใช่ปะลายเซ็นน้องเหรอ มาเปิดพร้อมกัน ด้านนี้คือด้านหน้าหรือด้านหลังไม่รู้ น่าจะด้านหน้า ด้านหลังเป็นงี้ อุ้ยสวย เชี่ยเป็นรอยง่ายแน่เลยว่ะ ตรงนี้น่าจะเป็นปุ่มเพย์ด้านหลังแล้วล่ะ สวยสวยสวยเปิดออกมา วิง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  แกะชิ้นส่วนเขาออกมาให้ดู นี่ว่าเป็นอย่างนี้ สวยเนาะ แล้วมันก็จะหนีบกับข้างๆหู มันไม่ได้เข้าไปในหู ทีนี้เนี่ยในโทรศัพท์มันก็สอนว่า มันจะมีวิธีบอกว่า โอเค ใส่ยังไงนะ เพราะว่านี้มันก็เป็นค่อนข้างแบบใหม่อะนะ มันบอกว่าต้องใส่อย่างนี้ เห็นไหม Check your fit มาไอ้เหี้ยด้านไหนข้างซ้ายข้างขวาวะเนี่ย โอ้ใส่ตานี่ข้างขวา ต้องเอาด้านนี้ออกไปข้างนอก อ๋อ งานนี้ แรกๆมันก็คงยากเสมอเนาะ ได้แล้ว เฮ้ย มันใส่สบายว่ะ แต่เอาจริงนะ มันสบายจนแบบ มันไม่ได้หนีบ ไม่รู้สึกว่าหนีบ ไม่ได้อะไรเลย ถ้าหล่นเนี่ย ไม่รู้เรื่องด้วย อุ้ย ในกล้องได้ยินไหม ได้ยินปะ เฮ้ย เสียงมันทำได้ขนาดนี้เลยเหรอวะ คือเคยลองหูฟังอะไรที่มันแบบไม่ได้เข้า in ear เราหรือเข้าในหูรูหูเราอะเคยลองมาแล้ว แต่อันนั้นอะไม่ได้เสียงดีขนาดเนี้ย เบสไม่ได้มาเยอะเท่าเนี้ย นี่เบสมาเยอะเลยอะเฮ้ย ให้ความรู้สึกดีอะเดี๋ยวขอลองออกจากหูดิ จะได้ยินเสียงวะ เฮ้ย ถ้าเราขยับหูเว้ย คุณภาพเสียงมันเปลี่ยน ก็ต้องหาที่มันให้ดีที่สุดอะไม่ได้ยินเสียงเลยเอาแต่ถ้ามาใกล้ๆได้ยิน แต่ต้องใกล้มากๆอะเฮ้ย เข้าท่าว่ะ ใช้อย่างนี้ก็ดีนะ ปลอดภัยดี ได้ยินเสียงข้างนอกตลอด แต่ยอมรับว่าตอนใส่ก็ยากหน่อย ลำบากหน่อย เฮ้ย ดีว่ะมันก็การได้ยินเสียงมันแปลกๆดีว่ะ เหมือนเราได้ยินเสียงจากลำโพงไกลๆไม่รู้ดิ เพราะเสียงข้างๆเราก็ยังได้ยินทุกอย่างชัด เพราะมันไม่มีอะไรอุดหูอะเชี่ย ไซเบอร์พังว่ะ ใส่เป็นแฟชั่นได้อะเนี่ย